ญาญ่าติดโควิดรอบสอง ก่อนรับฟังฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ณเดชน์รับงานด่วนแทนญาญ่าติดโควิดรอบสอง หยอดหวานคิดถึงครับ ณเดชน์รับงานด่วนแทนญาญ่าที่ติดโควิดรอบสอง หยอดหวานผ่านสื่อ ไม่ป่วยก็คิดถึง ติดโควิดเป็นครั้งที่สองแล้วสำหรับนางเอกสาวญาญ่าอุรัสยา ทำให้หวานใจอย่างพระเอกหนุ่มณเดชน์ต้องออกมารับงานอีเวนต์แทนแบบด่วนจี ในงานฉลอง เจ็ดสิบห้า ปีของเซ็นทรัล แถมเจ้าตัวยังหยอดหวานผ่านสื่อให้แฟนๆได้ฟินตามกันด้วย โดยณเดชน์เผยว่าวันนี้ออกงานคนเดียว น้องไม่สบาย เลยรับหน้าที่มาแทน คิวทันควันเลย ผู้จัดการบอกว่าเดี๋ยวต้องไปงานด่วนหน่อยนะ ก็เลยมาแทนครับ จริงๆผมว่าง มีงานนี้งานเดียว รับแทนน้อง เขาป่วยอยู่ผมก็ดูแล ถ้ามีเวลาว่างก็จะเข้าไปดู เข้าไปส่งข้าวส่งน้ำ อาการน้องตอนนี้ดีขึ้นเยอะ ตอนที่รู้ว่าน้องป่วย เราก็อยู่ทำงานด้วยกัน แต่ตัวผมเองปลอดภัย น้องก็ติดโควิดรอบสองครับ ตอนนี้ใครเป็นก็ได้หมดครับ ผมเองก็กลัวเป็นอยู่เพราะคุณพ่อติดเตียง เราทำงานเกือบทุกวันต้องเช็คหน้ากองอยู่แล้ว จริงๆผมเคยติดไปแล้ว แต่ว่าเงียบๆไป เพราะไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน เท่าที่ทราบเร็วๆนี้ น้องก็จะกลับมาทำงานได้แล้วนะครับ อาจจะมียกเลิก สองสาม งาน แต่หลังจากนี้กลับมาคงเหนื่อยหน่อย ก็เป็นกำลังใจให้กันไป ถามว่าตอนนี้ต้องดูแลอะไรน้องเป็นพิเศษไหม เขาไปไหนมาไหนไม่ได้ ต้องกักตัวอยู่ในบริเวณ มันก็คงน่าเบื่อทำอะไรไม่ได้เนอะ ผมก็คอยให้กำลังใจ คอยดูแล เราคุยกันตลอดอยู่แล้ว ถ้ามีเวลาว่างก็เข้าไปดูเขา ต่อให้น้องไม่เป็นโควิด ผมก็คิดถึงครับ ขอให้น้องญาญ่าหายไวๆนะคะ แฟนตัวจริง และแฟนคลับคิดถึงค่ะ